สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการใช้งานห้อง Sig แล้วก็ Discord ของ DX Academy นะครับ ใครที่ได้เข้าห้อง Sig แล้วนะครับ จะมีห้อง Sig โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นโลโก้ของ DX Academy คราวนี้แท็บ menu bar ทางซ้ายนะครับ ที่เห็นเมาส์กำลังชี้อยู่ ตรงนี้จะเป็นประกาศต่างๆ มีห้องต่างๆนะครับสำหรับพี่ๆที่ฝากเงินหรือเทรดอยู่ในตามระดับต่างๆนะครับ ก็จะสามารถเข้าห้องต่างๆได้มากขึ้น อย่างตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประกาศกฎต่างๆนะครับ ติดต่อแอดมินห้องพูดคุย ซึ่งทุกคนส่วนใหญ่เข้าได้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องพูดคุยของนักเรียนในคลาส Go Trading Master Class นะครับ ห้อง Signal ตั้งแต่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ขึ้นไปจนถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะอยู่ในห้องนี้ก็คือจะขึ้นว่าห้อง Sixing นะครับ ถ้าเรากดเข้าไป เราก็จะเห็นว่ามีซิกจากโค้ชนะครับ ส่งเข้ามาให้นะครับอ่ะอย่างล่าสุดนะครับก็จะเป็นเวลา แปดโมงห้าสิบหก นาทีนะครับ ซิกต่างๆที่โค้ชส่งมาให้ก็จะอยู่ในนี้นะครับ พี่ๆก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าโค้ชให้ buy ที่ราคาโซนไหน อย่างเช่นตรงนี้นะครับ buy ที่ สี่สามห้าเจ็ด นะครับ ถึง สี่สามห้าสาม stop loss ที่ ห้าสิบสอง นะครับ ที พี เขาก็จะบอกไว้ให้นะครับ เขาจะแท็ก มันก็จะแจ้งเตือนอยู่แล้วสำหรับคนที่อยู่ในห้องซิกหนึ่งร้อยนะครับนะตรงนี้ก็จะเป็นห้องซิกหนึ่งร้อย ส่วนใครที่ฝากมาตั้งแต่นะครับ ห้าร้อย เหรียญขึ้นไปนะครับ จนถึงเท่าไหร่ก็ตามนะครับ พี่ๆจะได้รับสิทธิ์เข้าอยู่ห้องซิกหลักก็คือ ห้าร้อย ขึ้นไป หรือมี balance มากกว่า ห้าร้อย นะครับ พี่จะได้อยู่ในห้องซิกนี้นะครับ ก็จะมีซิกที่ส่งให้จากโค้ชต่างๆของ ดี เอ็กซ์ นะครับ ก็วิธีใช้งานเหมือนกันนะครับ ห้องนี้ก็จะมีการพิมพ์ซิกบอกนะครับ เข้า buy ที่เท่าไหร่ หรือ sell ที่เท่าไหร่ stop loss อยู่บริเวณไหน ที พี บริเวณไหนนะครับ และมีห้องพูดคุยนะครับ ที่เป็น Community Premium เนี่ย เพื่อนๆก็จะมาอัปเดตกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการ live trade นะครับ ครับ ตอนนี้ก็ยังมีโค้ชบิ๊กไลฟ์อยู่นะครับ ในห้องนี้ก็ยังมีโค้ชบิ๊กกำลังถ่ายทอดสดอยู่ คือโค้ชบิ๊กกำลังไลฟ์พาเทรดหน้างานจริงอยู่ ข้อแตกต่างก็คือสามารถเข้ามาดู live trade หน้างานได้เลยนะครับ ฟังโค้ชวิเคราะห์กราฟหน้างานเหมือนเรียนรู้ในตลาดหน้างานได้นะครับ แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์จะมีคลาสสอนมีหัวข้อต่างๆที่พี่ต้องเรียนรู้เพื่อเอาไปปรับปรุงในการเทรดไปพัฒนาตัวเองสำหรับใครที่ฝากตั้งแต่ หนึ่งพัน ขึ้นไปก็จะมีห้องทำแผนกับโค้ชดุ๊กขึ้นมาตรงนี้นะครับ ห้องทำแผนกับโค้ชดุ๊กเนี่ยก็จะมีโค้ชมาทำแผนให้นะครับ ทุกๆสัปดาห์ก็จะมีมาฟังแนวคิดมุมมองของโค้ชนะครับ ว่ามีมุมมองอะไรยังไงก็จะพาทำแผนให้ตรงห้องนี้นะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะเป็น Peak Profit DX Exclusive นะครับ ใครที่ฝากเงินไม่ได้เข้าเงื่อนไขก็จะมีกุญแจล็อกไว้อย่างนี้นะครับเนี่ยของพี่ก็จะไม่เห็นแต่อย่างผมสามารถเข้าไปดูได้สำหรับใครที่เข้าไปไม่ได้ก็จะมีจะไม่เห็นห้องนี้นะครับ ก็ต้องจะโดนล็อกอยู่ หลักการทั่วไปก็ประมาณนี้สำหรับการดู Signal ใน Discord นะครับ คราวนี้ผมจะเน้นย้ำอีกหนึ่งอย่างก็คือการดูซิกของห้องซิกนะครับ อยากให้พี่ๆดูเวลาด้วย อย่างตรงเนี้ยโค้ชบิ๊กพิมพ์มาที่เวลาเที่ยง หก นาที ซึ่งณตอนเนี้ยเป็นเวลาเที่ยง สิบ นาทีแล้ว ถ้ากราฟยังอยู่ในโซนนี้อยู่นะครับ ยังอยู่ในโซนราคาที่โค้ชบิ๊กให้ก็ยังสามารถ buy ได้ แต่ถ้าหากกราฟเคลื่อนตัวไปไกลแล้ว อาจจะไม่คุ้มแล้วระยะ stop loss มันจะเพิ่มมากขึ้น พี่ๆก็ต้องลองดูความเสี่ยงด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นเปิดมาเจอ แต่ว่าโค้ชให้ไว้เมื่อประมาณ สิบห้า นาทีที่แล้ว เพื่อนๆเขาอาจจะเล่นจบซิกนี้ไปแล้วเนี่ยครับ แต่พี่เพิ่งมาเห็นเนี้ยก็ไม่ได้ต้องดูกราฟประกอบด้วยนะครับสำหรับหัวข้อนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณ Lot การออกออเดอร์นะครับ และการเปรียบเทียบระหว่างพอร์ต หนึ่งร้อย เหรียญกับ หนึ่งพัน เหรียญเนี่ยว่ามันดียังไงเสียยังไงหรือต่างกันยังไงนะครับ การคำนวณ Lot เนี่ยหรือการวาง เอ็ม เอ็ม นะครับสำหรับการใช้ห้องซิกนะครับ ยกตัวอย่างว่าอ่ะโค้ชบิ๊กเนี่ยครับให้ buy zone มาที่ก็คือโค้ชบิ๊กให้รอ buy zone ที่ สี่สองสี่สี่ ถึง สี่สองสามเก้า นะครับ stop loss อยู่ที่ สี่สองสามหก คราวนี้ถ้าพี่ทำการ buy ไม้แรกนะครับ ที่ราคา สี่สองสี่สี่ เลยนะครับ โดย stop loss สี่สองสามหก เท่ากับว่าระยะ stop loss ของพี่ๆจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย จุด อ่าในกรณีนี้ buy ไม้แรกเลย กดเลยที่ สี่สิบสี่ นะครับ ได้ของเลย stop loss อาจจะอยู่ประมาณ แปดร้อย จุด พี่ๆอาจจะออกแบบการเทรดด้วยการ buy ไม้เดียวก็ได้ สมมุติว่าเล่น ศูนย์จุดหนึ่ง Lot ได้ตามนี้เลย ก็จะได้ที่ สี่สิบสี่ ถ้ากราฟเคลื่อนขึ้นไป สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด พี่ๆก็ได้กำไรนะครับ แต่ถ้าหากมาถึงจุด stop loss ที่ สี่สองสามหก ตรงนี้ พี่ก็โดน stop loss แปดร้อย จุด นี่คือวิธีแรกนะครับ หรือพี่ๆอาจจะมองว่า แปดร้อย จุดอาจจะกว้างไป ผมแนะนำแบบนี้ได้ สามารถออกแบบการเทรดไปด้วย ออกออเดอร์แรกที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Lot ที่ราคา สี่สองสี่สี่ เหมือนกันนะครับ คราวนี้พี่อาจจะมองว่ากราฟมันอาจจะไม่ได้มาที่ สี่สิบสี่ แล้วเด้งขึ้นไปให้พี่ได้กำไรเลย พี่อาจจะสามารถ buy อีกที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Lot ตรงนี้โค้ชบิ๊กให้ไว้ที่ สามสิบเก้า ใช่ไหมครับ ก็เราก็ buy ที่ สี่สองสามเก้า สองไม้เรา stop loss ที่ สี่สองสามหก คราวนี้เรามีออเดอร์อยู่ สอง ไม้นะครับ ก็คิดง่ายๆ ใช้หลักคณิตศาสตร์การหารค่าถัวเฉลี่ยง่ายๆเลย พิมพ์ตัวนี้เข้าไปครับ ราคาที่เราได้ออเดอร์นะครับ สี่สองสี่สี่ บวกกับ สี่สองสามเก้า ที่เป็นไม้ที่สองนะครับ บวก สี่สองสามเก้า มันจะเท่ากับ แปดสี่แปดสาม แล้วทำการหารด้วยจำนวนไม้ ซึ่งเรามีสองไม้ก็หารสอง ทุนเฉลี่ยก็จะออกมาแล้วว่าเราจะมีทุนเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สองสี่หนึ่งจุดห้า นะครับ ระยะ stop loss เราอยู่ที่ สี่สองสามหก อ่ะลบด้วย สี่สองสามหก stop loss เราก็จะเหลือเพียงแค่ ห้าร้อยห้าสิบ จุด เท่านั้นจาก แปดร้อย จุด วิธีนี้ก็คือสามารถใช้การ เอ็ม เอ็ม เข้ามาประกอบได้ในการวางออเดอร์วางหลอตให้ไม้ล่างได้ทุนดีขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับหวังว่าจะเข้าใจไม่ยาก นะครับ สามารถลองเทรดดูก่อน แต่สำหรับมือใหม่นะครับ ผมแนะนำว่าให้ลองออก แค่ไม่เกิน สอง ไม้ดูนะครับ เอาให้หลอตมันเท่าๆกัน จะได้คำนวณง่ายๆ ถ้าพี่เริ่มเก่งแล้วอยู่เรียนรู้ไปเรื่อยๆ จะออกหลอตแบบ advance ขึ้น จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม สาม ไม้ หรือจะ ศูนย์จุดศูนย์สอง ห้า ไม้ ยังไงก็ได้ แต่พี่ๆต้อง control น้ำหนักหลอตว่าทั้งหมดเราจะออกไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตนะ ที่เรากำหนดไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับ พอร์ต หนึ่งร้อย กับพอร์ต หนึ่งพัน ต่างกันอย่างไร อันนี้ก็พูดต้องพูดกันตรงๆว่ามันต่างกันแค่ตัวเลขเนี่ยมันต่างแค่ตัวเลข หนึ่งร้อย กับ หนึ่งพัน เลยนะครับ หนึ่งร้อย อำนาจการซื้อก็น้อยตามขนาดพอร์ตนะครับ ส่วนถ้าพอร์ต หนึ่งพัน พี่ก็สามารถออกออเดอร์ได้มากกว่าใหญ่กว่านั่นเอง พอร์ตเล็กนะครับ ออกหลอตได้น้อยกว่า เวลากราฟวิ่งถูกทางก็กำไรหรือขาดทุนน้อยกว่า หนึ่งพัน อำนาจการซื้อสูงกว่ากำไรหรือขาดทุนสูงก็เพิ่มขึ้นนะเพิ่มมากขึ้นตามขนาดของออเดอร์นะ อธิบายง่ายๆแบบนี้ อำนาจการซื้อเนี่ยสมมุติว่าถ้าพี่บอกว่าพี่มีพอร์ต หนึ่งร้อย พี่อาจจะออกออเดอร์รวมกันไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต ถ้า stop loss พี่ไม่ถึงพันจุด พอร์ตพี่ก็ไม่แตก เพราะว่าถ้าออก ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต stop loss หนึ่งพัน จุดก็เท่ากับ หนึ่งร้อย เหรียญ พอร์ตแตกพอดีนะครับ แต่ถ้าพอร์ต หนึ่งพัน ออก ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากัน พอร์ต หนึ่งร้อย เนี่ย ถ้าออก ศูนย์จุดหนึ่ง มันคือการ overtrade นั่นเองนะครับ คือออกหลอตใหญ่กว่าจำนวนเงินต้นทุนที่เรามีอยู่ ส่วนพอร์ต หนึ่งพัน เนี่ยออก ศูนย์จุดหนึ่ง ผมยังไม่ถือว่า overtrade อะไร ยังเป็น lot size ปกติที่สามารถเทรดได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นแค่ความต่างไซส์พอร์ตนั่นเอง พอร์ตเล็กเราก็ไม่ควร overtrade นะพอร์ตใหญ่เราก็ออกหลอตใหญ่ขึ้นได้ตามความเหมาะสมของขนาดพอร์ตเท่านั้นเอง เสริมให้ตรงที่ว่าอยากให้มองกำไรหรือขาดทุนนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต พอร์ต หนึ่งร้อย ของเราเนี่ยอยากได้วันละ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับวันละ สิบ เหรียญเท่านั้นเอง พอร์ตพันนะครับก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อย เหรียญเนี่ยอยากให้มองเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้มากกว่า อย่าไปสนใจตัวเงินว่าเพื่อนมีพอร์ตพันหนึ่งเขาได้วันละเป็นร้อย สองร้อย ได้วันละห้าร้อยวันละพันแล้วเรามีแค่พอร์ตร้อยเนี่ยอยากได้เท่าเขาเนี่ยถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ แต่ถามว่าอันตรายและเสี่ยงไหมมีโอกาสสูญเสียมากกว่าไหมมีโอกาสมากกว่า หนึ่งพัน จุดไม่แตกเพราะว่าจะโดน stop loss เพียงแค่หนึ่งร้อยเหรียญพี่ก็ยังเหลือในพอร์ตเก้าร้อยเหรียญเพื่อเทรดต่อได้ยิ่งถ้าเป็นมือใหม่ค่อยๆลองฝึกเทรดก่อนครับสำหรับใครที่ advance แล้วอยู่ด้วยกันมานานเทรดได้แล้วก็ค่อยออกหลอตใหญ่ขึ้น นะครับ เงินมันจะมาพร้อมกับความรู้ที่เรามี เราลองมาดูความแตกต่างนะครับ พอร์ตเล็กออก Lot ได้น้อยกว่า พอร์ตใหญ่กว่าก็ต้องออก Lot ได้มากกว่านะครับกำไรขาดทุนก็สูงกว่าน้อยกว่าตามขนาด Lot อ่ะสิ่งหนึ่งที่เป็นผลประโยชน์ต่อมาคือพอร์ต หนึ่งพัน สามารถเข้าดู live trade หน้างานจริงได้นะครับทั้งวันที่โค้ชทำการ live live trade ดูหน้างานจริงกันเลย ว่าโค้ชเข้าออเดอร์เพราะอะไรออกออเดอร์ตรงนี้เพราะอะไร ส่วนพอร์ตร้อยเนี่ยมีแค่ส่งซิกให้สิทธิประโยชน์ของพี่ๆก็มีแค่นี้มีแค่ส่งซิกให้พอร์ตเนี้ยสามารถเข้าไปดูหน้างานจริงได้พอร์ตพันนะครับแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ฟรีทุกวันอาทิตย์มีการเรียนการสอนนะครับนะครับมีการเรียนการสอนทุกวันอาทิตย์นะครับก็เป็นเนื้อหาหลักๆเลยที่พี่ๆควรจะต้องรู้และจำเป็นสำหรับการเป็นเทรดเดอร์นะครับที่เอามาสอนเลย